ใครที่สัญจรไปมานะครับบริเวณถนนโค้งดารานี่อยู่ที่ตำบลบางพระนะฮะอำเภอศรีราชาจังหวัด
ครับ
ชลบุรีนะฮะ
อืม
ตรงนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นพื้นที่ ปลูกกล้วยนะฮะอยู่ประมาณสัก2
ครับ
ไร่จริงๆแล้วตรงนี้เป็นพื้นที่ของค่ายกองเกษตรทหารเรือนะฮะแล้วก็เป็นพื้นที่รกร้างว่างเปล่าแล้วทางพันจ่าเอกรุ่งวีขำก็ไปขออนุญาตผู้บังคับบัญชาว่าขอกล้วยมาปลูกแล้วกันนี่ฮะลงมือปลูกเองเต็มพืชเลย
เออ
แต่ปรากฏว่ามันเกิดปัญหาเพราะว่าพอปลูกมาเนี่ยพอกล้วยเริ่มจะสุกจะไปตัดกินตัดขายถูกขโมย
อ้าว
บ่อยๆเข้าก็เลยเอาป้ายไปเขียนติดเอาไว้พี่อย่าขโมยกล้วยผมเลยผมทำมาเหนื่อยอยากได้โทรหาเดี๋ยวผมตัดให้เลยแล้วก็ขึ้นเบอร์โทรศัพท์ของตัวเองเอาไว้
นี
น่ี่
จะมีใครโทรไปไหม
แต่
โอ้โห
ก็คนมาขโมยน้อยลงนะ
อ๋อเหรอ
น้อยลงพี่เขาบอกได้ผล
เออ พอเริ่มต้นเรียกพี่เลยอ่ะ โอ้โหได้ใจโจรแหละ
เขาบอกเมื่อก่อนเนี่ยปลูกมาเนี่ยนะเห็นแต่ต้นไม่เห็นกล้วยเลย
อืม
พอเริ่มสุกหายหายหาย
เออ โอ้โห
มันเครียดแค้นเรามากนะ
พอป้ายมาติดปุ๊บ
เอางี้ดีกว่าแบบ
เริ่มเห็นกล้วยด้วย
ขอร้องขโมยอย่า
มีคนเริ่มเห็นใจ
มีคนเริ่มเห็นใจ
โทรหา
เออ
อืม
ให้
โอ้โหอย่าทำเขาเลยฮะพี่
เขาก็บอกให้ว่าโอ้โหเขาปลูกยากนะแต่พี่เวลามาตัดอะตัดง่ายมากเลย
สร้างความเครียดแค้น
เออ
อืม
โกรธเคืองกับเรา มันไส้แล้วมาแกล้งเรามากกว่านี้อีกเราเงี้ยผมก็เลยไม่เอาเปลี่ยนจากความคิดแบบนั้นมันเครียดแค้นเรามากกันนะเลยเอางี้ดีกว่าแบบขอมันดีกว่าขอร้องขโมยอย่ามาขโมยเลยถ้าอยากจะได้ก็ให้โทรหาเดี๋ยวจะมาตัดให้อะไรลักษณะนั้นนะคือมันจะดูดีฝ่าไงถ้าเราไปด่ามันมึงอย่างนั้นอย่างนี้มันการว่าไปซ้ำเติมหรือมันจะสร้างความเครียดแค้นโกรธเคืองกับเรา หมั่นไส้แล้วมาแกล้งเรามากกว่านี้อีกเราเงี้ยผมก็เลยไม่เอาเปลี่ยนจากความคิดแบบนั้นมาเป็นแบบ เอาทางที่สร้างสรรค์ดีกว่าให้มัน มีอะไรมาคุยกันแล้วก็ แบ่งกันไปกินกันดีฝ่าแต่จริงๆแล้วมันไม่ขโมยไม่โทรหาผมหรอก มันก็ขโมยเหมือนเดิมแหละแต่มันจะน้อยหน่อย
คือน้อยน้อยกว่าเดิมหลังจากติดป้ายแล้ว
น้อยกว่าเดิมมันค่อยๆซาไปซาไปซาไปแล้วก็กลายเป็นว่าไอ้ป้ายตัวเนี้ยคนก็อ่านแล้วเขาตลกกันหลายคนนะเขาขำเขาโทรมาหากันผมหลายคนเขาว่ามันแปลกดีเขาไม่เคยเจออย่างเงี้ย ที่มันเป็นที่ของหลวงครับ
อ๋อก็คือเราดูแล
ครับ ครับผมมันดูแลในส่วนเนี้ยตรงเนี้ยมันถ้าปล่อยไว้
รกร้าง
มันจะรกแล้วก็ถ้าเกิดเราไปทำให้มันเตียนมากเนี่ยน้ำมันจะไหลดินพังหมดผมก็เลยขอผู้พันท่านว่าขอปลูกกล้วย เอาไว้กินกันคือว่า แจกกันกินบ้างเวลา ใครไปใครมาก็ฝากกันไปแจกกินกันไปอะไรเงี้ย ส่วนหนึ่งเหลือเราก็กินไปขายได้ขายบ้างแต่นี้ว่าพอเราทำขึ้นมาแล้วเนี่ย
อืม
นี่แหละฮะ พี่อย่าขโมยกล้วยผมเลยนะกล้วยใครใครก็รัก
ครับ
กล้วยคุณบรรจงคุณบรรจงก็รัก
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ผมกล้วยผมก็ต้องไว้กินเอง
ถูกต้อง
เออ
ถูกต้อง เอออ่ะ